สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเดือนแห่งผลไม้กันอีกแล้วนะคะ กับเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งผลไม้เดือนมีนาคมนะคะ ก็มีด้วยกันอยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโม ขนุน กล้วยหอม มะปราง มะม่วง และกล้วยน้ำว้านั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีความรู้เกี่ยวกับกล้วยหอมกับมะม่วงมาฝากทุกคนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะกล้วยหอมเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ เช่น กล้วยหอมจันทร์ กล้วยหอมทอง และกล้วยหอมเขียวนั่นเองค่ะ จัดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ มีวิตามิน ใยอาหารที่ช่วยขับถ่าย มีสารแทนนิน ซึ่งช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มะม่วงค่ะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีรสดี รับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุก ให้พลังงานสูง เป็นแหล่งอาหาร โพแทสเซียม ใยอาหารและวิตามิน มีคุณสมบัติต้านเบาหวาน มะเร็ง การอักเสบ การติดเชื้อต่างๆ และต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นผลไม้ประจำเดือนเมษา เป็นผลไม้อะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ